หลังจากในช่วงครึ่งปีแรก ประเทศไทยต้องประสบกับภาวะปัญหาทางการเมือง ทำให้ประชาชนไม่กล้าตัดสินใจที่จะซื้อที่อยู่อาศัย ส่งผลให้สินเชื่อภาคอสังหาริมทรัพย์ในช่วงไตรมาสที่สองหดตัวประมาณร้อยละสิบ แต่ภายหลังจากสถานการณ์ทางการเมืองเริ่มคลี่คลาย ประกอบกับชาวนาได้รับเงินจากโครงการจำนำข้าว และนโยบายดูแลเรื่องค่าครองชีพของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช รวมถึงการตรึงราคาก๊าซหุงต้มและน้ำมันดีเซล ส่งผลให้ดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคในเดือนมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปรับตัวดีขึ้นมาอยู่ที่ระดับ เจ็ดสิบห้าจุดหนึ่ง จากเดิมในเดือนพฤษภาคมอยู่ที่ระดับ เจ็ดสิบจุดเจ็ด และจากความเชื่อมั่นของผู้บริโภคที่เพิ่มขึ้น ส่งผลให้ช่วงเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ยอดการโอนที่อยู่อาศัยผ่านธนาคารเอกชนบางแห่ง เติบโตเพิ่มขึ้นถึงร้อยละ สี่สิบถึงห้าสิบ เมื่อเทียบกับช่วง ห้า เดือนแรกของปี โดยเฉพาะยอดการโอนคอนโดมิเนียม ดังนั้นในช่วงครึ่งปีหลังน่าจะเห็นตลาดอสังหาริมทรัพย์กลับมาคึกคักอีกครั้ง
ไทยพาณิชย์เนี่ยก็ตั้งเป้าปีนี้เรายังไม่ได้ปรับเป้าก็คือเป้าเราเนี่ยหนึ่งแสนล้านก็ครึ่งปีแรกเนี่ยเราทำไปแล้ว ห้าหมื่น ประมาณ ห้าหมื่น ล้าน ก็เหลือเป้าที่เราจะต้องครึ่งปีหลังที่เราต้อง ทำอีกคือ ห้าหมื่น ล้าน เพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าน่าจะเป็นไปตามเป้าหมายได้ไม่ยากนะคะเพราะว่าครึ่งปีหลังเนี่ยคอนโดมิเนียมเนี่ยเข้าสู่ตลาดเยอะมากคอนโดที่ ลูกค้าอาจจะผู้ประกอบการที่ขายเมื่อประมาณปีหรือสองปีที่แล้วที่อาจจะล่าช้าเรื่องของการขออนุญาตของสิ่งแวดล้อมหรือว่าเรื่องปัญหาการแรงขาดแคลนแรงงานจนกระทั่งตอนนี้คอนโดกับปัจจัยของครึ่งปีหลังที่ดีขึ้นทำให้ผู้บริโภคเนี่ยมั่นใจที่จะโอนบ้านมากขึ้นเนี่ยครึ่งปีหลังเนี่ยคอนโดก็จะเข้าสู่ตลาดเยอะมากนะคะโดยเฉพาะในกรุงเทพค่ะ
ทางสมาคมสินเชื่อที่อยู่อาศัยจึงคาดการณ์ว่าการเติบโตของภาคอสังหาริมทรัพย์ในช่วงครึ่งปีหลังจะเติบโตได้ประมาณร้อยละสิบเมื่อเทียบกับช่วงครึ่งปีแรก และสินเชื่อภาคอสังหาริมทรัพย์ในปีนี้จะเติบโตได้ประมาณร้อยละ ห้าถึงหก จากยอดสินเชื่อใหม่ของภาคอสังหาริมทรัพย์ในปีนี้ที่คาดว่าจะมีมูลค่าสูงถึงประมาณ ห้าแสนล้านบาท
สำหรับปีต่อๆไปนะครับในปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบแปด เป็นต้นไปใน สาม ปีข้างหน้าเนี่ย ผมเชื่อว่าการขยายตัว จะอยู่ในระดับเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่ง จากพื้นฐานที่ มีความต่อเนื่องนะครับและทุกคนรู้สึก ค่อนข้างที่จะ มีความเชื่อมั่นหรือเท่าเท่าเท่าที่เราฟังบ่อยๆว่ามีความสุขมากขึ้นนะฮะ ถ้าแปลเป็นทางด้านธุรกิจนะฮะหรือกิจการก็เท่ากับว่าคนสามารถที่จะมองในระยะยาวและก็สามารถวางแผนครอบครัวได้ดีกว่าเดิม ครับแทนที่จะนั่งรออยู่ ครับ
อย่างไรก็ตาม เชื่อว่าภาคอสังหาริมทรัพย์ในระยะต่อจากนี้จะเติบโตได้อย่างมั่นคงมากขึ้น จากการที่คสช.ได้มีการวางโรดแมปในการพัฒนาประเทศไว้อย่างชัดเจน โดยเฉพาะในเรื่องโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ ซึ่งจะทำให้ความเจริญกระจายไปสู่จังหวัดต่างๆ ซึ่งจะสอดคล้องกับทิศทางการเติบโตของตลาดอสังหาริมทรัพย์ด้วยเช่นกัน ดังนั้นทางสมาคมสินเชื่อที่อยู่อาศัยจึงได้คาดการณ์ว่า การเติบโตของตลาดอสังหาริมทรัพย์ในอีก สามถึงห้า ปีข้างหน้า จะเติบโตได้เฉลี่ยไม่ต่ำกว่าปีละประมาณร้อยละสิบ ธนพล สุวรรณดี ทีมข่าวเศรษฐกิจ ข่าวจริง Springnews รายงาน